ครับกะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ทุกท่านโอ้ว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านเลย กะมาพบพ้อกันตอนค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าลุงทองกะ มา เอาปุ๋ย หยอดใส่มันสำปะหลังหน่อยพี่น้องนี่ เนาะลุงทองก็ปลูกได้ สิบกว่ามือแล้วครับผมนี่ นะครับผมปลูกสบกับผลใหญ่พอดีพี่น้อง มันสำปะหลัง เนี่ยเห็นว่าเนาะพี่น้องเอ้ย นะครับนี่ นะครับ ผสมผสานกันพี่น้องมันสำปะหลัง หลายสายพันธุ์เนาะครับผม ตั้งการแดงแปดหนึ่ง แล้วก็ไอ อีเหลืองน้อยเนาะครับคุณพี่น้อง เหลืองน้อยเนาะนั่นต้นเขียวเขียว ขาวขาวแดงแดงๆนะครับผมแล้วก็เกษตรศาสตร์หาศูนย์พี่น้องนี่ เกษตรศาสตร์หาศูนย์ <laughs> ผสมกันครับผมนี่เอาปุ๋ยใส่พี่น้องนี่นี่ นี่ลุงทองก็หยอดไว้ก่อนในเงาในเงาเนาะนี่ ในเงาบานนี้ลุงทองก็สิเอาจอบก้นถมครับผมนี่ ปุ๋ยสูตร ไอ้บ่สูงดอกพี่น้องปุ๋ยสูตรไอ้ สิบห้าห้าอหยังบูนี่ลุงทองก็ลืมยี่ห้อแล้วละลืมไอ้ สูตรเพื่อนแล้วละเอาเป็นว่าเป็นปุ๋ย ไอ้สามสูตรพร้อมกันเลยพี่น้องนี่นะครับผม อืม นี่ครับผมอืม ลุงทองก็ได้หยอดไว้เนาะลุงทองก็พึ่งสีใส่ได้ หาหาหาร่องนี่พี่น้องนี่ได้หาร่องเนาะได้หาแถวนี่ หาร่องมันก็บ่ค่อยเกิดดอกครับผมห่างๆนะครับผมบ่มีต้นมันที่ตามพี่น้อง ต้นมันก็หมดแล้วเนาะลุงทองปลูกสามเทือแล้วได้นี่พี่น้อง <laughs> ปลูกสามเทือแล้วมันนี่นี่เนาะครับผม นี่มันนี่นี่ปลูกสามเทือแล้วบ่เกิดเนาะครับผมพี่น้อง นี่ลุงทองกับปลูกครั้งที่สาม นี่ก็บ่เกิดจังซี่แหละพี่น้องนี่เพื่อก็แห้งเหี่ยวตายไปเลยเนาะครับผมเพราะว่า ต้นมันไอ้ ลุงทองตัดไว้ด้นโพดพี่น้องนี่ เพื่อก็ ตายไปต้นหนึ่งกับระยะห่างกันอยู่ที่สองเมตรเลยแหละพี่น้อง สองเมตรกว่าๆเนาะเพราะว่าลุงทองกับปลูกห่างพอสมควรอยู่ ประมาณเกือบเมตรก็มีเนาะครับผมนี่เกือบเมตรก็อยู่ประมาณเก้าสิบเซนก็มี เนาะครับผมเออ อ่ะประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง ในการปลูกมันเนาะของลุงทอง โอ้เห็ดยากครับผม เออราคากับบ่ดีแถมปลูกยากอีก นะครับผมเออ ทุกปีกับบ่เป็นจังสีได้ละพี่น้องปักลงก็แม่นเกิดงามโลด มาปีนี้จะได้จะเป็นจังสันเนาะครับผม กะหมายความว่าก็คือเฮาปลูกมันต้นบ่สดเนาะพี่น้องต้นต้นมันบ่สด ก็คือมันเฮาตัดไว้เกินหาเดือนเนาะครับผมนี่พี่น้อง ก็เลยเป็นผลแบบนี้ออกมา เพราะว่าใจเพิ่นแห้งเนาะพี่น้องเนาะใจเพิ่นแห้งบ้านเฮามาปลูกกับปวกดุดกินแหน่หยังแหน่กับบ่ทนแรงเนาะพี่น้อง ก็เลยเหี่ยวตายไปเจ้าใดเพิ่น ไอ้มีน้ำมีแก้นเพิ่นก็เกิดได้เนาะครับผมพี่น้อง อ่ะกับประมาณนี้แหละครับผมเอามาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังเนาะครับผมมันสำปะหลัง พื้นที่ สองไร่เนาะพี่น้องนี่เกือบสองไร่ละนี่พี่น้อง เกือบสองไร่ขาดอยู่น้อยๆนะครับผม สองไร่ทั้งพุ่นกับมิตรหยาได้พี่น้องพุ่น อ่ะครับผมครับพบพ้อกัน คลิปหน้าเนาะครับเนาะอืม ขอสวัสดีครับ